สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตู้แช่เครื่องดื่มที่เหมาะกับร้านค้า ร้านขายของ จากแบรนด์ SANDEN แบรนด์มาตรฐานอันดับหนึ่งของไทยค่ะ ตู้ที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือรุ่น YEM 1105i ค่ะ ขนาดของตู้หน้ากว้าง 110 เซน ลึก 60 เซน สูง 200 เซนค่ะ จะมีขนาด 26.9 คิว 2 ประตู มี 10 ชั้นวาง ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ YEM 1605i ค่ะ ขนาดของตู้หน้ากว้าง 165 เซน ลึก 60 เซน สูง 200 เซนค่ะ ตู้นี้จะมีขนาด 40.8 คิว 3 ประตู ให้มาถึง 15 ชั้นวาง ซึ่งทั้งสองตู้นี้ชั้นวางสามารถปรับระดับชั้นได้ตามขนาดของขวดที่เราต้องการจะแช่เลย วัสดุภายนอกของทั้งสองตู้นี้เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์ทำให้ภายนอกตู้เกิดสนิมได้ยาก ส่วนภายในตู้จะเป็นอลูมิเนียมเคลือบสี ซึ่งจะช่วยลดการเกิดสนิมได้เหมือนกันค่ะ บานประตูกระจกสุญญากาศ 2 ชั้น เป็นแบบโลอี ลดการเกิดฝ้าหรือหยดน้ำที่หน้ากระจก ระบบควบคุมความเย็นจะเป็นแบบ digital control เราสามารถปรับอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำเลยค่ะ ทำความเย็นได้ 2-10 องศา แถมตู้นี้มาพร้อมกับระบบ No Frost ทำให้ตามข้างตู้จะไม่มีน้ำแข็งเกาะ ไม่ต้องถอดปลั๊กรอน้ำแข็งละลาย หรือว่าต้องเหนื่อยล้างตู้กันอีกแล้ว ระบบน้ำทิ้งจะเป็นแบบถาดน้ำทิ้ง แถมตู้นี้จะมีล้อด้วยค่ะ ทำให้เราสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย ทั้งสองตู้นี้มาพร้อมกับระบบอินเวอร์เตอร์ ช่วยประหยัดไฟกันสุดๆ รุ่น YEM 1105i ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ถึง 3 ดาว ค่าไฟตกปีละ 2,732 บาท ส่วนทั้งรุ่น YEM 1605i ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ถึง 3 ดาวเหมือนกัน ค่าไฟตกปีละ 3,527 บาท อีกทั้งยังรับประกันคอมเพรสเซอร์กันถึง 5 ปี และรับประกันความเย็น 1 ปี ลูกค้าท่านไหนสนใจซื้อตู้แช่กับทางเรา สามารถมาดูได้เลยที่ร้านธนวันค่ะ อยู่ระหว่างเซ็นทรัลอยุธยากับบิ๊กซี ใกล้กับโตโยต้าชัวร์เลย นอกจากสาขาอยุธยาแล้วเรายังมีสาขาอื่นๆด้วยนะคะ สาขานครปฐม สมุทรสาคร สระบุรี กาญจนบุรี และเพชรบุรีค่ะ หรือสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามเราได้ที่เพจธนวันหรือว่า THANACOOL ได้เลยนะคะ หรือทักมาที่ LINE แอด THANACOOL ค่ะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำแนะนำและให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ